สวัสดีครับพบกับผมได้อีกหนึ่งช่องทางชี้มวยเด็ด ชี้มวยเด็ดเป็นข้อมูลมวยเชิงลึกครอบคลุมรอบด้านชี้ตัวแพ้ตัวชนะ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ชี้มวยเด็ดวันนี้ชี้ไปที่รองคู่เอกมวยไทย7สี อาทิตย์ที่31กรกฎาคม จอมเก๋ากล้าผจญลูกบ้านใหญ่ วันนี้เจอกับสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนพิกัดน้ำหนัก113กล้าผจญเนี่ย22จากศรีสะเกษนะสูง169สุดหล่อนี่18จากอุบลสูง170กล้าผจญนี่เป็นมวยไฟเตอร์ เตะขวาต่อยขวา ในเหนียวแน่น สุดหล่อเป็นมวยไฟเตอร์ถนัดขวา เตะขวาต่อยขวา เข่าในเหนียวแน่นศอกคม3ฟอร์มล่าสุดของกล้าผจญลูกบ้านใหญ่ ปี63ชนะทับทิมทองสจ.เล็กเมืองนนท์ ปี64แพ้นมเปรี้ยวโตราชทัณฑ์ ปี65แพ้เพชรบ้านไร่สิงห์มาเป็น3ปีต่อย3ครั้ง สุดหล่อสจ.โต้งปราจีนปี65ชนะยอดบัวงามลักกี้บันเทิง2ไฟ ไฟสุดท้ายนะ แพ้พยัคฆ์แดนเหนือเดชเพชรสีทองโอ้โหแบบเฉียดฉิว ปี65เนี่ยต่อยถึง3ไฟ ทับทิมทองเนี่ยซ้อมอยู่ค่ายลูกบ้านใหญ่ ขณะที่สุดหล่อซ้อมอยู่สจารุวรรณอำเภอน้ำเกลี้ยง ภายใต้การดูแลของเสี่ยแชมป์สจารุวรรณ มวยคู่นี้นะเป็นมวยทรงเดียวกันใกล้เคียงกันมากๆ กล้าผจญนี่จอมเก๋า นอกได้ในดี ในนี่ถือว่าเป็นจุดแข็ง สุดหล่อนอกได้ในดีในถือว่าเป็นจุดแข็งลูกเตะเจาะยาง ถือว่าเป็นจุดเด่น แต่ลูกทีเด็ดขอบอกว่าศอกเนี่ยคมสุดๆ ไปดูมุมหลังของมวยคู่นี้ มุมหลังนะ กล้าผจญลูกบ้านใหญ่เนี่ย ป๋าโจลูกบ้านใหญ่ทำมวยเน้นผลแพ้ชนะ มุมหลังของสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนเนี่ย ทำมวยเน้นผลแพ้ชนะได้เสีย ที่สำคัญสจ.โต้งเนี่ย ชอบอัดฉีด การอัดฉีดเนี่ยทำให้นักมวยมาสู้หัวใจพองโตพร้อมที่จะปะทะพร้อมที่จะชน พร้อมที่จะ ทำยังไงก็แล้วแต่ให้ก้าวไปถึงชัยชนะ ชี้มวยเด็ดวันนี้ ชี้ไปที่สุดหล่อสจ.โต้งปราจีน จะเบียดเฉือนชนะกล้าผจญลูกบ้านใหญ่ ได้อย่างแน่นอน FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงทุกคนปราศจากโรคภัยไข้โควิดเข้าตัวไหนตัวนั้นถูกเข้าตัวไหนตัวนั้นชนะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ